ยอดทีมเอเชียหวังแย่งคว้าแข้งเป้าหมายปีศาจแดงรายที่สี่เสมอนี้ ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าดาวเตะตัวใหม่มาได้แล้ว สอง รายคือเมสันเมาเชลซีและอองเดนโอนานาอินเตอร์มิลานล่าสุดได้บรรลุข้อตกลงกับอตาลันตาในการคว้าตัวราสมุสฮอยลุนดาวหญิงวัย ยี่สิบ ปีมาร่วมทีมแล้วหลังตกลงสัญญากันได้ ห้า ปีพร้อมเงื่อนไขต่อสัญญาอีก หนึ่ง ปีค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร ส่วน add-on นั้นแยกเป็น add-on ที่มีเงื่อนไขได้ง่าย ห้า ล้านยูโร หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวชื่อดัง ล่าสุดเป็นที่ทราบกันดีว่าโซฟี ยานอัมราบัตกองกลางชุดอันดับ สี่ ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติโมร็อกโกคือดาวเตะเป้าหมายรายที่ สี่ ของปีศาจแดงมีโอกาสถูกปาดหน้าโดยยอดทีมดังจากซาอุอย่างอันอาลี เพราะเลกิปสื่อดังฝรั่งเศส รายงานว่าสโมสรดังกล่าวที่เคยสนใจในตัวอัมราบัตมาหลายสัปดาห์ยังคงไม่ถอดใจ และพยายามเซ็นสัญญาดึงตัวไปร่วมทีมให้จนได้ อย่างไรก็ตามอันอาลีแม้จะเป็นทีมน้องใหม่ในลีกสูงสุดซาอุดีอาระเบียแต่คว้าตัวทั้งเอดูอาเมนดีเชลซีโรแบร์โต เฟอร์มิโน ลิเวอร์พูล ริยาด มาเรส แมนซิตี้ และล่าสุดอย่างอันลองแซงมักซิเมงนิวคาสเซิล